สวัสดีนะครับวันนี้ก็พบศิษยาภิบาลนะครับในวัน จันทร์นะครับที่ 16 ตุลาคม พระธรรมสดุดีบทที่ 76 นะครับก็เป็นหนึ่งในชุด ของอาสาฟซึ่งเป็นหัวหน้านักร้องผู้นำนมัสการได้ประพันธ์ขึ้น ซึ่งเบื้องหลังเป็นการสรรเสริญถึงฤทธิ์ อำนาจที่น่าคล้ามกลัว นะ ที่พระเจ้าได้ทรงกระทำหรือนำชัยชนะ มาสู่ อิสราเอลหรือยูดาห์ อยู่เหนือกษัตริย์เซน นาเคริบ กษัตริย์อิสซีเรียซึ่งปรากฏอยู่ใน2พงกษัตริย์บทที่ 18 ซึ่งมาล้อมกรุงเยรูซาเล็ม แล้ว พูด ดูหมิ่นเยาะเย้ย นะครับ อิสราเอล แล้วพระเจ้าก็ส่งทูตสวรรค์ เพียงคืนเดียวมาประหารชนชาวซีเรียถึง 185,000 คน นะอันนี้เป็น บทประพันธ์ที่แต่งขึ้นมาเพื่อ สื่อความหมายถึง การที่พระเจ้าของอิสราเอลเป็น นะครับพระเจ้าที่น่าเกรงกลัว น่ายำเกรงนะครับ น่าเกรงขามแล้วจะพูดผมแบ่งหัวข้อเพื่อเข้าใจง่ายๆในหัวข้อวันนี้ว่าพระเจ้าของอิสราเอลก็คือพระเจ้าของเรา ที่เชื่อในพระเจ้าด้วย3ข้อคิดข้อคิดที่1ก็คือพระเจ้าทรงสำแดงพระองค์ ให้เราไปคิดใคร่ครวญในยูดาห์ เป็นที่รู้จักในอิสราเอลพระนามของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ นะครับในซาเลมพระองค์ทรงประทับอยู่ ในซีโยนทรงพงพำนับนะครับประทับกับพำนับนั้นต่างกัน 1.5 ในภูเขานิรันดร์ทรงรุ่งโรจน์และสูงยิ่ง และในสนามรบผมใช้ซึ่งปรากฏ อยู่ในข้อที่3ที่นั่นพระองค์ทรงหักลูกธนูลูกเพลิงทั้งโล่ทั้งดาบและยุทธภัณฑ์ นั้นเป็นการบรรยายให้เห็นถึงว่าพระเจ้าประหารชนซีเรียคนครั้งเดียวในคืนเดียว 185,000 คน นะ พระเจ้านั้นเป็นจริงในชีวิตของพวกเรา พระองค์ทรงประทับพระองค์ทรงพำนับ อยู่ในเรา นะครับและพระองค์ ทรงยิ่งใหญ่ พวกเรารู้จักพระองค์ หรือไม่นะครับ ชีวิตของเราต้องรู้จักพระองค์แล้วชีวิตของเรามีประสบการณ์กับความยิ่งใหญ่ของพระองค์หรือไม่แล้ว ชีวิตของเราพระเจ้าประทับอยู่และพำนับอยู่ ใน โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะครับแล้วส่วนในสนามรบนะครับพระองค์ทรงนำชัยชนะมาพระองค์ทรงนำชัยชนะมาอยู่เหนือ ชีวิตของเรา ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเรา นะครับ ข้อคิดประการที่2พระเจ้าทรงเป็นที่น่าเกรงขามได้พูดถึงเรื่องของ บรรยาย ถึงความน่าเกรงกลัวน่าเกรงขาม หรือน่ายำเกรง นะเมื่อพระองค์ทรงพระพิโรธ พระองค์ทรงให้คำพิพากษามาจากฟ้าสวรรค์ ตกอยู่บนศัตรูของอิสราเอลที่พูดดูหมิ่นเยาะเย้ย นะครับ และพระองค์ก็กระทำเพียงครั้งเดียว ที่ทำให้มนุษย์ทุกคนต้องยำเกรงเกรงกลัวพระเจ้า 185,000 คนในเวลาคืนเดียว บทเรียนที่เราได้เรียนรู้ในที่นี้พระเจ้าของเรา เป็นพระเจ้าที่เต็มไปด้วยความรัก เมตตาแต่ในอีกด้านหนึ่งนะครับพระเจ้าไม่มี หรือไม่ประนีประนอมกับความบาป พระองค์พร้อมที่จะสำแดงพระพิโรธของพระองค์ นะต่อมนุษย์ ทุกคน ที่กระทำความบาป และไม่กลับใจผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับพระเจ้าเป็นความรัก พระเจ้าอยู่กับเรา พระเจ้าสอนเรา พระเจ้าช่วยเรา พระเจ้าเมตตาต่อเรา แต่ในอีกด้านหนึ่งพระเจ้าก็ไม่ประนีประนอมกับบาป ที่เราได้กระทำ และพร้อมที่จะลงโทษ นะครับมนุษย์ทุกๆคน อย่างเด็ดขาด และอย่างจริงจังถ้าเราไม่กลับใจละทิ้ง ความประพฤติ ความบาปของพวกเรา อันนั้นเป็นข้อคิดและในข้อหัวข้อที่3มนุษย์ทุกคนตอบสนองต่อ หน้าความน่าเกรงขามของพระองค์ เมื่อพระเจ้าทรงพิพากษา เมื่อพระเจ้าลงโทษ เมื่อพระเจ้าประหารนะคนซีเรียสิ่งที่ เกิดขึ้นไม่เพียงแต่ทางด้านลบ เราจะเห็นคนเสียชีวิตแต่แท้ที่จริงเกิดขึ้นจากผลในด้านบวกด้วยคือทั้งคนที่เป็นคริสเตียนและคนที่ไม่เป็นคริสเตียน คนที่ไม่เป็นคริสเตียนหรือคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าเขาจะทำไมครับ เขาจะรู้สึกยำเกรงพระเจ้า แล้วเขาจะยกย่องและสรรเสริญพระเจ้าสำหรับ นะครับสิ่งที่ พระเจ้าได้กระทำ ในฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า เหมือนอย่างที่พระเจ้าเคยทำ ในประเทศอียิปต์แสดงให้กับทั้งฟาโรห์และคนอียิปต์ได้เห็นถึงภัยพิบัติการอัศจรรย์ มากมายแล้วคนอียิปต์ก็ยกย่องสรรเสริญพระเจ้า แล้วข้อคิดประการที่สองในตอนนี้คือเมื่อพระเจ้าลงโทษแสดงพระพิโรธลงนะต่อมนุษย์นะครับ ส่งผลไม่เพียงแต่คนที่ไม่เชื่อแต่รวมทั้งพวกเราที่เป็นคริสเตียนด้วย ที่เราเองจะทำไมครับเรียนรู้จากพระเจ้ามากขึ้น เห็นถึงฤทธิอำนาจของพระเจ้าความยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามากขึ้น แล้วเราเองจะทำไมครับยกย่องสรรเสริญที่พระคัมภีร์พูดในที่นี้ให้ทุกคนที่อยู่รอบพระองค์นำของกำนัลมา เราจะนำ นะครับของขวัญ การตอบสนองสิ่งที่พระเจ้าช่วยเรา สิ่งที่พระเจ้า กู้เรา นะ เราอธิษฐานขอพระเจ้าให้พวกเราเข้าใจ บทเรียนวันนี้ ที่ เราได้อ่านและศึกษา ให้เราได้รับพระพรจากพระองค์